รถพังครับเพื่อนๆเทรลเลอร์กำลังมารับมันตกสะพาน
ก็เอาคนนี้มาสิ
โอเคเคนมายกหน่อย เอาละครับ
เดี๋ยวมาแขวน
เคนมายกครับเพื่อน
เอายกก่อน ครับ
โอเค
ผมเพิ่มใส่เทรลเลอร์เลย
เฮ้ยไปได้ครับ เกิดอุบัติเหตุครับ police มาช่วยหน่อยเอารถมายกด้วยเอาเทรลเลอร์มา
คันเลย
มาเร็วมาช่วยหน่อย
โอ้คันเลย
โอ้เครนก็มาเทรลเลอร์ก็มาครับ มาช่วยกันยกขึ้น
เทก่อน เทรลเลอร์ด้วย
ยกขึ้นเร็ว
เดี๋ยวค่อยมารับคันนี้
ขึ้นเโอ้มาแล้วครับขึ้นเลยสองคัน อะไรเหรอ
มาที่ตักของลูก
โอ้มีที่ตักขยะอ๋อโอเคครับช่วยได้แล้วครับเดี๋ยวจะไปส่งแล้ว ส่งซ่อมนะครับ ไปแล้ว
วันนั้น
โอ้โหหนักมากครับสองคัน โอ้โหไปกะลาดแล้วครับกำลังไปกะลาดโอเค วิสทักขึ้นต่อเลย โอเค ไปแล้วครับ เรามีเทรลเลอร์ยาวครับโอ้มาแล้วขนรถคันใหญ่ได้ด้วยดูเพื่อน เอ้ยไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โหหัวลากยาวมากขนเคนกับมิสเตอร์ทาร์คไป โอ้ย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  ส่วนคันนี้อีกคันนี้ เย้
น้ำ
หลังมาเลย วายล่วงเลยโอเคลงแล้วหนึ่งคัน อันที่สองลงได้ไหมโอเคสองคัน โอ้โห กระเบ็ดทักเป็นเทรลเลอร์นะครับไว้ขนรถไปส่ง
โอ้ดูคนนี้พัง
โอ้โหคันนี้ล่วงครับเดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นหน่อย ยกขึ้นเลยครับเดวิน เอาแล้ว โอ้โหเอารถปูนเล็กขึ้นไปด้วยครับ โอ้นี่มีขึ้นได้อีกไหม รถพยาบาลขึ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยได้อยู่ครับดูดิ เอาไปได้หนักแน่ๆ จะไหวไหมเนี่ย ไหนลองดิ มาเดี๋ยวพ่อลองดันไปดิ เดี๋ยวผมจะลองดันนะครับว่าจะไปถึงดวินไหมดวินรออยู่นะครับ ไป ย โอ้โหหนักมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะครับเพื่อน ว้าวไม่ไหวครับวันนี้มันหนัก หนักมาก หนักสุดๆครับ โอ้โหโอ้โหมันสั้นมากเพราะว่าเราต่อเทรลเลอร์ดีกว่าลูก เดี๋ยวเราต่อเทรลเลอร์กันดีกว่าครับ มาเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวเราจะต่อเทรลเลอร์
ไหนอะ
ไปแล้ว โอ้ซ่อม